ที่จะไปติดตามเรื่องของ iPhone กลายเป็นก้อนหินผ่านทางการส่งพัสดุทางไปรษณีย์นะคะมาดูเรื่องของแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์กันบ้างค่ะตำรวจจังหวัดสมุทรปราการนะคะก็ควบคุมตัวแก๊งหางเต่า ซึ่งก็ยังคงเป็นเยาวชนอยู่เนี่ยนะคะร่วมกันโจรกรรมรถจักรยานยนต์ตามหอพักต่างๆค่ะเพื่อที่จะนำไปขายหรือว่าแลกกับยาบ้าโดยยอมรับนะคะว่าทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้งค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่สามารถบันทึกภาพเยาวชน สี่ คนที่มีอายุระหว่าง สิบสี่ ถึง สิบหก ปี ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ซึ่งตำรวจสืบสวนภูธรบางพลีก็ใช้เป็นข้อมูลค่ะในการสืบสวนติดตามควบคุมตัว แล้วก็ได้ตัวพร้อมกับของกลางนะคะรถจักรยานยนต์ในสภาพใหม่ หก คันโดยเยาวชนทั้งหมดค่ะยอมรับว่าออกตระเวนไปตามอพาร์ตเมนต์หอพักที่จอดรถนะคะที่มีรถจอดเอาไว้ตามลานจอดรถต่างๆแล้วก็ทำการโจรกรรมรถจักรยานยนต์โดยใช้วิธีต่อกระแสไฟฟ้าตรงแล้วก็กระแทกระบบล็อกหรือว่าหักคอรถก่อนที่จะนำรถค่ะไปขายต่อในราคาคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทหรือไม่ก็นำไปแลกกับยาบ้า สิบ เม็ดต่อรถ หนึ่ง คันแล้วก็นำไปแบ่งกันเสพนะคะซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยยอมรับว่าทำมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ครั้งแล้วทางด้านพันตำรวจเอกกรวัฒน์หันประดิษฐ์ค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลีก็บอกว่าที่ผ่านมานะคะมีผู้เสียหายหลายรายเข้าร้องเรียนว่ารถจักรยานยนต์หายจึงเร่งรัดให้ตำรวจค่ะสืบสวนหาข้อมูลจนกระทั่งมาพบเบาะแสจากกล้องวงจรปิดประกอบกับข้อมูลเชิงลึกนะคะบอกว่ากลุ่มคนร้ายนั้นยังคงเป็นเยาวชนแล้วก็มีพฤติกรรมรวมตัวกันเป็นแก๊งซึ่งก็เรียกตัวเองว่าแก๊งหางเต่าเพราะว่าทุกคนนั้นจะไว้ปลายผมยาวแล้วก็มีลายสักที่ขาค่ะ